รับโชครับลาภครับ นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวา มณีวาธนังวาปิชังวาทังวาเอหิเอหิอากเฉยยะอิติมีมานะมามีอัง นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวาราชตังวามณีวาธนังวาปิชังวา ทังวาเอหิเอหิ อากัจเฉยยะอิติมีมา นะมามีหังนะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวา ราชตังวามณีวาธนังวาปิชังวาทังวาเอหิเอหิอากัจเฉยยะอิติมีมานะมามีหังนะมามีมา มหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวาราชตังวามณีวาธนังวาปิชังวาทังวา เอหิเอหิอากัจเฉยยะอิติมีมานะมามีหัง นะมามีมามหาลาภาอิติ พุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวามณีวาธนังวาปิชังวา อัตถังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยยะอิติมีมานะมามีหังสาธุสาธุรับโชครับลาภสาธุสาธุสาธุ